สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เข้าป่าไปหาเห็ดกันค่ะ เมื่อวานฝนตกหนักมาก วันนี้ก็มาดูกันว่าเห็ดผึ้งหวานมันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ดอกแรกก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ดูสิ ไม่ไหวแล้วค่ะ อันนั้นก็น่าจะเท่าแล้วเนาะ อันนี้ก็น่าจะไปแล้วค่ะ โอ้โห น้องเพิ่งมาแอบเนาะ มาแอบเกิดอยู่นะครับเพื่อนขา ไม่บอกไม่กล่าวเนาะ โอ้ย ดูดิ เฮ้ย แต่ก็ปล่อยไว้แบบนี้เนาะ ดูดิ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเพื่อนขา แต่มันแก่ค่ะ เพื่อนๆขาวันนี้ไนท์คงหมานแค่เห็ดแก่ค่ะ เจอแต่เห็ดแก่เต็มป่าแล้ว นั่นก็ใช่นะ ขาวๆน่าจะใช่นะ หมานเห็ดแก่ครับเพื่อนขา เนาะ โอ้ยเจอเลย <laughs> ได้หรือเปล่าดอกนี้อ่อนๆอยู่นะ โอ้ เพื่อนๆค่ะ ตะมุตะมินะ นี่ แต่จะรอดหรือเปล่าล่ะ อืม ขาว ไม่ได้ใส่ถุงมือลืม ดอกแรกวันนี้ค่ะ เดินมาสักพักก็เพิ่งได้ดอกแรกเพื่อนๆขาดูดิ ดอกกำลังน่ากินอยู่นะ นี่ เห็ดผึ้งหวานสวีเดนค่ะเพื่อนๆขา นั่นนะ ดอกนั้นได้หรือเปล่า อุ้ย ได้อยู่มั้ง ลองดูก่อนว่าไง อุ้ย โอ้ ได้หรือไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ดูดิเนาะ ตัดแบบนี้เลย กลวงนะคะ อืม ดูดิ เจาะไปถึงข้างในแล้วเนาะ ไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้เดินผ่านก็ไม่เห็น แต่ว่า นะ แก่แล้วดูหมวกก็รู้แล้ว นี่เห็ดผึ้งหวาน ข้างทางเพื่อนกัน อุ้ยไม่รู้ได้หรือเปล่าถุงมือก็ถอดแล้วเมื่อกี้ จะกลับบ้านแล้วเนาะ อุ้ยสี่ดอกเพื่อนค่ะ ดูสิ นี่ ดูดินายก็จอดจักรยานไว้ตรงนั้น วิ่งมาตาดีไหมเพื่อนๆว่าดูสิสี่ดอกอยู่เพื่อนๆขา อ๋อมาเจออีกหนึ่งดอกครับเพื่อนๆขา ตรงนี้ก็ห้าดอกอยู่นะ นี่ อืม ช่ำๆค่ะ